ก็ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 กันยายน 2563 เป็นวันที่ 10 <coughs> ของการเพาะเมล็ด ขึ้นฉ่าย ตอนนี้เมล็ดขึ้นฉ่าย อายุได้ 10 วันนะครับ 10 วัน จะสังเกตเห็นได้ว่า มีต้นอ่อน โผล่ขึ้นมา แต่ต้นมีลักษณะยาว แล้วก็ใบยังสีเหลือง ก็สาเหตุน่าจะ มาจากการที่ผม เพาะไว้ในร่ม แล้วก็เปิดไฟ แต่ทีนี้แสงจากหลอดไฟก็คงจะไม่พอนะครับ เลยทำให้มีลักษณะต้นเอียงเข้าหาแสงแล้วก็ ยืดยาวมาก วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่ผมนำออกมา รับแสงแดด จริง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน หลังจากนี้แล้วมันจะ มีลักษณะเป็นเช่นไร ก็คอยติดตามกันนะครับ หลายคนเขาบอกว่า <coughs> การเพาะเมล็ดขึ้นฉ่ายนี่ ค่อนข้างจะเพาะยากนะครับ แต่ของผมนี่ผมทดลองเพาะผมก็ยังเป็นมือใหม่นะฮะสำหรับขึ้นฉ่าย ทดลองเพาะแล้ว มันใช้เวลาประมาณ8วันนะครับ8วันเมล็ดก็เริ่มงอก แต่ทีนี้ <coughs> ผมอยากทดลองว่าการให้แสงโดยใช้หลอดไฟ มันจะ ช่วยให้การเจริญเติบโตเป็นปกติไหม ก็ปรากฏว่าไม่ปกตินะครับ นี่ผมมาย้ายออกแสงแดดจริงๆก็ วัน ที่ ต้นกล้าผักอายุได้10วันนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าต้นกล้านั้นยืดยาวแล้วก็เอียงไปหาแสง ก็เป็นที่สรุปได้ว่าแสงจากหลอดไฟไม่เพียงพอนะครับ ทีนี้ผมก็เลยต้องย้ายออกมารับแสงแดดจริงๆ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เรียบร้อย 20 ถาดครับผม ผมกล่าวว่า จะให้ได้รับแสงแดด ตั้งแต่ประมาณเช้าถึง ประมาณ 10 โมงนะครับ หลังจาก 10 โมงก็จะปิดฝาไว้ เพื่อรักษาความชื้น นี่ฝาเตรียมมาแล้ว พอปิดรักษาความชื้นไว้ ก็จะไปเปิดอีกครั้งก็ประมาณ บ่าย 3 โมง 15 นาฬิกา เพื่อให้ต้นพืชรับแสงต่อนะครับ ครับ ผมคิดว่าโดยทฤษฎีมันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่า แต่ที่อันตรายคือตัวนี้นะครับผม นี่ลงมาแล้ว ไม่รู้จะกำจัดยังไงเดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวต้องใช้วิธีเก็บกับมือ แมนนวลก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะใช้วิธี ใช้สารเคมีหรือว่าใช้วิธีกลคือการเก็บไปทุกวัน นะครับ มีเยอะจริงๆ ก็ไม่รู้จะทำยังไง มันก็เป็นธรรมชาติของมัน แต่เราก็จะต้องเก็บมันออก นี่มีเยอะ มีเยอะครับ นี่ขึ้นมาบนซาเลน ก็คงจะต้องกำจัดนะครับ มีเยอะข้างนอกอีก เนี่ย คงจะรู้แล้ว ได้กลิ่นหรือยังไงไม่รู้ มาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องจัดการกับ พวกหอยก่อน